วันที่สี่ของการเดินทาง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางลงจากดอยภูคานะครับ เพื่อไปที่หมู่บ้านสะปันต่อ
ได้ดูกูมาตั้งกลวยวะ เออเกือบตายโอ้โหโอ้โหดีนะกูตั้งได้เห็นนะ โอ้ใครเอากลวยออกมึงว่าสิ
ระหว่างทางที่ลงมาก็วิวสวยครับตลอดทางเลย ส่วนถนนก็ประมาณนี้ครับ มีดีบ้างไม่ดีบ้างปนกันไป แล้วก็เป็นทางลงเขานะครับ ตลอดทางเลย ซึ่งโค้งเยอะมากเลยครับ อันนี้ก็ต้อง ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ประมาท ตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอบ่อเกลือแล้วนะครับ เหมือนด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นเขตอำเภอบ่อเกลือ เหมือนมีการซ่อมซ่อมแซมถนนอยู่นะครับ ข้างหน้า อ่า ใช่ครับ บริเวณนี้มีการซ่อมแซมถนนนะครับ น่าจะขยายเลนเป็น อืม ขยายเลนเพิ่มครับ โอเค ตรงมาสักพักเราจะมาเจอกับสามแยกนะครับ ซึ่งเราจะเลี้ยวขวาเพื่อไป อ่า ไม่ใช่เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเพื่อไปสะปันนะครับ ส่วนเลี้ยวขวาเนี่ยจะไป อ่า ไปถนนหมายเลขสามอะครับ ไปทางอำเภอสันติสุขนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีการซ่อมแซมถนนนะครับ แต่ซ่อมไม่ไกลครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็สิ้นสุดเขตก่อสร้างแล้ว วิวช่วงนี้นะครับ ด้านขวามือเป็นภูเขา ด้านซ้ายมือจะเป็นก็ภูเขาเหมือนกันครับ แต่ว่ามันมีหุบเขาอยู่ด้านล่าง ซึ่งเหมือนเขาทำนาครับ เป็นนาขั้นบันได เดี๋ยวจะหาจุดแวะถ่ายรูป หาที่จอดก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ เรามาเราก็จะไม่ค่อยเจอนาขั้นบันไดเท่าไหร่นัก อ่ะ ตรงนี้น่าจะจอดได้ครับ เดี๋ยวขอวนรถก่อน ครับ โอเค ถนนโล่ง วนกลับ เดี๋ยวขอกลับไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ จะถ่ายนาขั้นบันได เห็นไหมครับด้านล่างนู่นที่เป็นสีเขียวๆเหลืองๆโอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็น นาขั้นบันไดนะครับ อยู่ด้านล่างสวยมากเลยครับ น่าจะใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อครับ ทีนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่บ้านสะปันนะครับ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางเข้าบ้านสะปัน บรรยากาศดีมากเลยครับ วิวดี ถนนสวยบางจุด <laughs> ก็มีบางจุดนะครับที่มีหลุมมีบ่อบ้าง แต่ก็พอรับได้ครับ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนระหว่างทางก็เย็นครับ อากาศเย็นมากเลยด้วยสองข้างทางมันเป็นป่านะ เป็นภูเขาสองฝั่งเลย ก็อันนี้เป็นทางขึ้นมอนขึ้นเขาอ่ะ ทางขึ้นเขาก็มีชันบ้าง แต่ไม่ได้ชันมากเท่าดอยภูคา ส่วนโค้งเยอะเหมือนกันเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะขอพาวาร์ปไปยังหมู่บ้านสะปันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตของหมู่บ้านสะปันแล้วนะครับ ซึ่งทันทีที่เข้ามาก็จะได้ยินเสียงของลำธารได้ชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็อากาศเย็นมากเลยครับในหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะไปยังที่หมายแรกนะครับ ตั้งใจว่าจะไปน้ำตกสะปันก่อน ตรงนี้เป็นร้านค้า ที่นี่น่าอยู่มากเลยนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านดูสงบมากเลย แล้วก็มีโฮมสเตย์เยอะมาก จุดกางเต็นท์ก็มีนะครับ อยู่บริเวณ ริมลำธารเลย โห ตรงนี้รถเยอะจัง วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับเนี่ย แต่น่าจะเป็นขาออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์แล้ว ขอหาที่หมายที่แรกของเราก่อนครับ ที่แรกของเราคือตั้งใจไว้คือน้ำตกสะปันครับ เราจะไปดูน้ำตกกันก่อน ก็ จี พี เอส บอกอีกประมาณ สองร้อย เมตรเลี้ยวขวาครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย รถเยอะมากเลย ทางมันแคบนะครับ ก็เลยทำให้รถติด น้ำตกสะปันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวหาก่อนครับ อ๋อ นี่ครับ เจอป้ายแล้ว แต่ผมเลย เดี๋ยวขอเลี้ยวแป๊บหนึ่ง โอ้เกือบไม่พ้นครับ ไปไปกันต่อครับ ตามหาน้ำตกตามหาน้ำตก โอเคตรงมาอีกประมาณจากที่แยกเมื่อกี้ครับประมาณสองร้อยเมตรเราก็จะมาเจอกับ ที่จอดรถครับก่อนเข้าน้ำตก ถนนก็ประมาณนี้เลยครับดูจากกล้องสั่นมากมาย ก็เหมือนอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมขอจอดรถแถวนี้แล้วค่อยเดินขึ้นไป ก็โอเคเรียบร้อยนะครับไปไปชมน้ำตกกันดีกว่าครับ เฮ้ยลืมลืมถอดถุงมือครับ โอเคไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมตัวน้ำตกกันนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับ ก็มีถนนคอนกรีตให้ยาวไปถึงตัวทางขึ้นเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่จอดรถสองฝั่ง สามารถจอดได้ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นป้ายน้ำตกสะปันครับ เราก็จะเดินตรงไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร นี่ก็เป็นทางเดินเข้าไปชมตัวน้ำตกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเทพื้นทางเดินทำให้เราเดินได้ง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะเดินไปชมน้ำตกชั้นบนสุดก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ แต่ว่าเราเดินผ่านชั้นแรกมาแล้ว ซึ่งยังไม่ได้แวะไปดูเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาดูเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนสุดก่อน อันนี้ก็เป็นทางลงมีบันไดให้ลงนะครับ แล้วก็มีราวเหล็กให้เราเกาะลงด้วย ก็ถือว่าเซฟความปลอดภัยครับ ทำให้เราเดินลงได้ง่ายขึ้น ส่วนด้านล่างก็เป็นสะพานนะครับ ใช้ข้ามคลอง เขาเรียกอะไรครับ ลำธาร ธารน้ำตก ก็มีสะพานให้เราข้ามธารน้ำตกนะครับ ก็เป็นสะพานเหล็กครับ มีราวเหล็กสองฝั่งกันเราตกลงไปด้านล่าง ถือว่าเซฟความปลอดภัยของเราได้ดีระดับหนึ่ง เลย สะพานก็แข็งแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสองฝั่งของสะพานครับ สูงพอสมควร
เดี๋ยวไปชมด้านล่างกันครับด้านล่างตัวสะพาน อันนี้ก็เป็น น้ำตกใสมากเลยครับน้ำ เห็นไหมครับเห็นดินด้านล่างเลย อันนี้น้ำไม่เยอะมากนะครับอันนี้ยังไม่ถึงชั้นบนเพราะว่าเราเพิ่งเดินมาประมาณร้อยเมตรเอง นี้รู้ไหมครับอันนี้คืออะไรตอนแรกผมสงสัยว่ามันคืออะไรเลยมาถ่ายดู มันคือหนอนนะครับหนอนบุ้งตัวสีดำๆซึ่งมาเกาะรวมตัวกันอันนี้มีอยู่ประมาณน่าจะร้อยกว่าตัวเลยครับมาเกาะรวมๆกันอยู่ ตอนแรกสงสัยว่าอะไรเลยมาลองถ่ายดู โอเคไปต่อครับ ก็เดินต่อนะครับก็จะมีขั้นบันไดยาว ถ้าตั้งแต่ช่วงที่เลยสะพานมานะครับขั้นบันไดจะมีราวเหล็ก กั้นให้ด้วยกันเราตกลงไปด้านล่าง ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น ธารน้ำตกนะครับ ด้านขวาก็เป็น ภูเขา ซึ่งมัน เอ่อ ทางเดินเขาทำไว้ดีมากเลยครับ แต่ว่ามันก็จะมีตะไคร่นะครับ เกาะตามปูนที่เขาทำไว้ ซึ่งก็ลื่นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดินระวังระวังครับเวลาขึ้น แต่อันนี้มีคนเดินนำหน้าเราไปเยอะแล้วครับ พื้นมันก็เลยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ เอ้ย เจออะไรก็ไม่รู้ครับ มาเกาะอยู่ที่กล้องเรา เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ มีน้องผีเสื้อครับมาเกาะอยู่ที่ตรงกดชัตเตอร์กล้อง อืม โอเค ถ่ายรูปน้องแล้วน้องก็บินออกไปครับ โอเค ไปกันต่อครับ เชิญพี่เขาก่อนเลยครับ พอดี ให้พี่เขาไปก่อนนะครับ เราลีลา เห็นไหมครับ ด้านขวามือก็จะเป็นธารน้ำตกไหลยาวเลยครับ ได้ยินเสียงตัวน้ำตกตลอดทางที่เดินเลยนะครับ ทางเดินก็จะเป็นขึ้นสลับกับลงเขาไปเรื่อยๆครับ แต่ด้วยทางเดินที่มันดีพอสมควรก็เลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อย อันนี้เป็นชั้น ผมไม่แน่ใจว่านี่เรียกว่าชั้นที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นชั้นที่สองไหมครับ เพราะว่าชั้นแรกเราเดินผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ที่ดูสวยงามสบายตามากเลย เห็นไหมครับ ลักษณะน้ำตกมันดู มันดูสวยครับ อันนี้ก็ขยับขึ้นมาจากชั้นเมื่อกี้นะครับ อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นน้ำตกเล็กๆอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเขานับเป็นชั้นหรือเปล่า ถ้านับก็น่าจะเป็นชั้นที่สามนะครับ แล้วพอเดินต่อมาสักพักเราก็จะมาเจอกับชั้นบนสุดครับ ที่ของน้ำตกสะปัน ที่เขาเรียกกันว่าน้ำตกแปดนะครับ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ทางเข้าตั้งแต่ตรงนี้ไปจะไม่มีทางปูนแล้วนะครับ อันนี้เราต้องเดินตามโขดหินไปเรื่อยๆ ก็ระวังลื่นครับ แต่ไม่ได้เดินยากอะไรมาก อันนี้เราถือกล้องอยู่มือหนึ่งก็เลยเดินลำบากนิดนึงครับ แต่ถ้าเดินตัวเปล่าๆก็สบายครับ ไม่ยากมาก ระวังลื่นหินอย่างเดียวครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจะถึงครับ อันนี้ครับ น้ำตกแปดแห่งสะปันนะครับ ลักษณะน้ำตกก็สวยครับ เป็นน้ำตกสายคู่ไหลลงมาและนี่ก็เป็นน้ำตกสะปันนะครับ เป็นปลายทางที่เราแอบตั้งไว้ตั้งแต่แรกที่เราเดินทางแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดว่ามันคือปลายทางที่เราตั้งใจจะมา เพราะว่ากลัวมาไม่ถึงนะครับ เพราะตอนแรกเราไม่ได้แผนอะไรไว้เยอะ เราแค่อยากออกมาเดินทางหลังจากที่เราไม่ได้ออกเดินทางนานแล้ว ก็เลย อ่ะ ตั้งใจเป็นที่นี่แล้วกัน แต่ก็อาศัยมาเรื่อยๆ เก็บระหว่างทางมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เลือกที่นี่ก็ด้วยเราเคยชม เอ็ม วี เพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งชื่อเพลงว่าเพลงปล่อยของพี่หนุ่มกะลา ก็สถานที่ถ่ายทำ เอ็ม วี ก็เป็นที่นี่นะครับ สะปัน พอเราเห็นตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันสวยมากเลยครับ เราก็เลยอยากมาสักครั้งหนึ่ง พอรอบนี้เราก็เลยตั้งใจเป็นที่นี่
ที่นี้ก็คือ น้ำตกสะปันนะครับ จังหวัดน่าน ก็ไปมาแล้วกำลังเดินลง ระยะทางไม่ไกลมากครับ แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันระหว่างเดินไป แต่คุ้มครับข้างบนสวยมีจุดให้แวะชมน้ำตกหลายจุดอยู่ โดยเฉพาะจุดบนสุดสวยมากครับ คุ้มนั่งไปถึงแรกๆร้อนครับ เพราะว่าเหนื่อยที่เดินไป แต่นั่งอยู่แป๊บนึงก็เย็นหายเหนื่อยเลย อันนี้ก็เก็บบรรยากาศเสร็จแล้วก็เลยลงมาข้างล่างครับ นั่งอยู่บนนู้นเกือบครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็จะลงครับตอนนี้ก็จะจบทริปแล้วก็เดินทางกลับ จังหวัด ไม่รู้จะกลับนครสวรรค์หรือกำแพงเพชร เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะกลับไปที่ไหนดี ทริปนี้ก็หมดไป สี่วัน สี่คืน หรือจะห้าวัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนครับว่าไม่น่ากลับถึงทันนะครับวันนี้ อาจจะเลยไปถึงห้าวัน โอเค เดี๋ยวไปดูระหว่างทางกันต่อ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็เดินลงมาถึงสะพาน ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับลงไปที่น้ำตกชั้นแรกครับ เรายังไม่ได้ชมน้ำตกชั้นแรกเลย ก็เดี๋ยวไปชมน้ำตกชั้นแรกก่อนแล้วก็ค่อย คิดต่อครับว่าจะไปไหนดี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านบนสะพานก็จะเห็น ธารน้ำตกสองฝั่ง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ น้ำมันไม่เยอะมากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชั้นแรกนะครับของน้ำตกสะปัน ซึ่งเป็นชั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทุกชั้น ก็ สวยครับ มีน้ำตกหลายสายมากไหลลงมา เป็นเหมือนชั้น หน้าผานะครับ ที่มีน้ำไหล ผ่านลงมาประมาณ สี่ห้า เส้นได้ ถ้าดูจากลักษณะน้ำตกนะครับ ที่นี่นับแล้วผมนับดูมันเหมือนมีที่นับเป็นชั้นได้ประมาณสี่จุด ซึ่งจุดที่น่าจะพอเล่นน้ำได้น่าจะเป็นชั้นบนสุดกับชั้นล่างสุดนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เห็นใครลงเล่นนะครับ ไม่รู้เพราะมาตรการ หรือน้ำมันเย็นเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้ำตกสะปัน ก็เดี๋ยวจะขอตัว กลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าเราจะพักที่นี่หนึ่งอีกหนึ่งคืนหรือเราจะกลับเลย ขอไปหาที่พักดูก่อน ก็สรุปนะครับ สุดท้ายเราขี่วนอยู่ในหมู่บ้านสักประมาณสองรอบ สามรอบ จนเรามาเจอกับที่นี่ ก็เป็นที่พักข้างริมลำธาร ลักษณะสวยมากเลยครับ บรรยากาศดีฟังเสียงน้ำไหล เราก็เลยเปลี่ยนใจครับ ไม่กลับแล้ว ก็เลยปักเต็นท์มันซะที่นี่เลย ขุนเขาธารา ก็ขอพักที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเราเองครับ นี่เป็นเต็นท์พี่ด้านข้าง พอเราได้ที่พักกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติขุนน่าน แต่ว่าด้วยก่อนหน้านี้นะครับ ฝนมันตกไป เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่แนะนำให้ขึ้นไปด้านบน ผมก็เลยเข้าไปแค่ปั๊มตาอุทยาน แล้วก็มาแวะที่จุดชมวิวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีหมอกลอยอยู่ที่ยอดภูเขาด้วยครับ ส่วนที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติขุนน่าน ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านสะปันมากนะครับ ตรงอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านสะปันครับ ถ้าตรงจากตรงนี้ไปสะปันก็น่าจะประมาณกิโลสองกิโลก็ถึงหมู่บ้านสะปันแล้วนะครับ กลุ่มนี้เป็นพี่ที่เข้ามาเที่ยวกันครับ ตอนแรกพี่แกก็ว่าจะขึ้นไปด้านบนเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถนนมันลื่น เขากลัวจะขึ้นไปแล้วรถมันจะติดได้ ก็เลยมารวมตัวกันตรงนี้เพื่อถ่ายรูปกับป้าย
ยังไม่ได้ขึ้นครับ ฝนตกก็เลยยังไม่อยากให้ขึ้นมันลื่น ออกมาแล้วเหมือนกัน เข้าไป ยังออกมาเมื่อกี้เหมือนกัน
พรุ่งนี้เช้า
ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับของหมู่บ้านสะปัน ว่าเป็นยังไงบ้าง
เมฆลมครึ้ม ตลาดเลย สรุปว่าเราหาตลาดไม่เจอ
มุมนี้สวยมากเลยครับ เป็นบ้านพักโฮมสเตย์แบบทำจากไม้ไผ่ทั้งหลัง แล้วด้านหน้าก็เป็นลำธาร บรรยากาศน่าจะดีมากเลยครับ ถ้าได้พัก ส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานโอโซนนะครับ ฝั่งต้นน้ำบรรยากาศช่วงพลบค่ำ ก็เดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศของหมู่บ้านช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าก็ที่นี่พอผมได้มานะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากจอดรถแล้วก็อยากเดินชมหมู่บ้านมากเลยตั้งแต่มาถึงแล้ว ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีจนถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะ สัมผัสบรรยากาศได้ไม่เต็มที่นะครับ ผมรู้สึกว่าเดิน slow life ชมบรรยากาศมันได้ feel มากกว่า อันนี้ก็จะเดินขึ้นไปที่ด้านบนของเนินหยุดเวลานะครับ ก่อนหน้านี้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วครับรอบหนึ่งแต่ว่ามันเก็บบรรยากาศไม่ได้เพราะว่ามันจอดระหว่างทางไม่ได้ก็เลยตั้งใจเดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นวิวตรงหน้าบ้านหยุดเวลานะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ เป็นบ้านพักส่วนตัวเขามีป้ายว่า ห้ามเข้าไปด้านใน แล้วก็ห้ามจอดรถด้านหน้านะครับ นี่ผมเดินผ่านเฉยๆนะครับ เดินมาถ่ายรูป อันนี้ ถ่ายจากร้านกาแฟหยุดเวลาครับ เป็นวิวยามตอนกลางคืนของหมู่บ้านสะปัน เห็นว่ามีไฟสว่างทั้งหมู่บ้านเลยครับ อารมณ์เหมือนในเมืองเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ไฟถนน อันนี้เป็นไฟตามบ้านที่เป็นไฟประดับของบ้านแต่ละหลัง ก็น่าจะได้เวลากลับที่พักของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเต็นท์ซะหน่อยว่ายังอยู่หรือเปล่าครับ พอมาถึงที่พักเราก็จอดรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบางอย่างก็คือ รถล้มครับ <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันแค่ล้มแปะเฉยๆจอดในพื้นที่มันไม่ดีเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นอะไรมากครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันนี้นะครับ ณ ขุนเขาธาราหมู่บ้านสะปัน ก็มีหมอกด้วยนะครับ ลอยอยู่บนยอดเขา ถ้าขึ้นไปดูที่ไอ้ร้านกาแฟหยุดเวลาน่าจะสวยมากเลยครับ แต่ว่าตื่นไม่ไหวนะครับ เลยไม่ได้ขึ้นไปดู หลังจากเก็บเต็นท์เก็บของเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาที่ร้านกาแฟหยุดเวลามาหาอะไรทานครับ ก็เวลาประมาณเก้าโมงบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวจะขอตัวเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวจะกลับนครสวรรค์เดี๋ยวจะมืด อ่ะแล้วระหว่างทางกลับนะครับ ก็จะมาเจอกับโค้งนี้อีกโค้งหนึ่งครับ เป็นโค้งที่สวยและโหดมากเลยครับ ถ้าได้ขี่ผ่าน แต่เป็นโค้งรูปอะไรก็ไม่รู้ครับนะ ตามภาพนะครับ เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน แต่โหดจริงครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้ว ก็น่าจะไม่อัดอะไรระหว่างทางแล้วครับ เดี๋ยวจะสรุปทริปอะไรตอนท้ายอีกทีหนึ่งว่า ห้าวันเราหมด ค่าเดินทางอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ก็ สำหรับทริปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทริปนครสวรรค์น่าน สี่คืนห้าวัน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ